ครับข้อที่เก้านะครับจากรูปแสดงแถบกระดาษบันทึกข้อมูลการเคลื่อนที่ ของวัตถุผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา ซึ่งใช้กระแสไฟฟ้าสลับความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยในหน่วยเซนติเมตรต่อวินาทีณจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งมีค่าสูงสุดของการเคลื่อนที่นี้เมื่อแถบด้านล่างแสดงตัวเลขระยะเป็นเซนติเมตรของจุดที่บันทึกบนแถบข้อมูลครับก็มาดู อันแรกก่อนนะครับก็คือเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับก็มาดูเดี๋ยวจะพาไปดูรูปก่อนนะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ครับก็มาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็คือเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับ ก็คือจุดตรงนี้ เขาจะมีแถบ แถบกระดาษมาให้นะครับตรงนี้ แถบกระดาษมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตรงคาร์บอนนะครับตรงนี้แผ่นคาร์บอนนะครับ ทีนี้ไอ้เครื่องเคาะสัญญาณเนี่ย ไอ้ตัวเวลาคันเคาะของมันนะครับซึ่งตรงที่มันจุดที่มันเคาะนะครับมันจะเคาะตามความถี่นะครับที่ให้มานะครับซึ่งแต่ละจุดที่ห่างกันนะครับตรงนี้ จุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับมันจะใช้เวลาช่วงจุดหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งส่วนห้าสิบ วินาทีนะครับตรงนี้ก็คือเวลาที่เครื่องเคาะสัญญาณใช้นะครับ อันนี้คือเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับก็คือตัวอย่างให้ดูนะครับ ครับเราก็มาดูวิธีทำนะครับ ก็คือจากโจทย์นะครับอันนี้ เขาให้นะครับก็คือเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับตรงนี้เขาใช้ ไฟฟ้ากระแสสลับความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับสิ่งที่เขาบอกมานะครับก็คือ เครื่องเคาะเนี่ย จุดแต่ละจุดนะครับตรงนี้สมมติว่าจุดแต่ละจุดตรงนี้ นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะได้แถบกระดาษออกมานะครับจุดแต่ละจุดมันจะห่างกันใช่ไหมครับซึ่งแต่ละจุดที่มันห่างกันนี่นะครับ เวลาที่ใช้ นะครับ หนึ่งช่วงจุดนะครับเวลาที่มันใช้อยู่หนึ่งช่วงจุดสมมตินะครับตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ เวลาที่ใช้ก็คือห้า หนึ่งส่วน ห้าสิบวินาทีนะครับตรงนี้ ทุกช่วงจะใช้เวลาเท่ากันนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้ก็หนึ่งส่วน ห้าสิบวินาทีนะครับตรงนี้ก็คือเวลาที่มันใช้นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับเขาให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ในหน่วยเซนติเมตรต่อวินาทีนะครับณจุดใดจุดหนึ่ง ที่มีค่าสูงสุดของการเคลื่อนที่นี้อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับสูงสุด ทีนี้เราจะรู้ว่าอัตราเร็วเฉลี่ยสูงสุดนะครับก็คือก็คืออัตราเร็วในช่วงที่เคลื่อนที่ได้ระยะทางมากที่สุดนะครับก็คือเราดูง่ายๆนะครับ ถ้าช่วงจุดตรงไหนมันห่างกันมากที่สุดแสดงว่าอัตราเร็วมันมีมากที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าเราดูจากตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อัตราเร็วก็จะน้อยนะครับทีนี้เราไปหาช่วงจุดที่มัน มีค่ามากที่สุดนะครับอัตราเร็วเฉลี่ย มันก็จะสูงสุดนะครับซึ่งเราจะได้ช่วงตรงนี้นะครับก็คือห้าถึง ห้าจุดห้า ถึง แปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับตรงนี้ เขาให้ แต่ละจุดตรงนี้ห่างเป็นเซนติเมตรนะครับ เราจะหาจาก ห้า จุดห้า ถึง แปดจุดห้า นะครับตรงนี้ ก็คือเขากำหนดว่าจุดใดจุดหนึ่งนะครับเราอาจจะคิดจุดตรงนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะเพิ่มจุดมาตรงนี้เราจะหา ระยะตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะครับ ครับเราก็มาดู วิธีทำนะครับก็คือจากโจทย์นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับจาก โจทย์นะครับ สิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับก็คืออันแรกเลยนะครับก็คือ ระยะนะครับตรงแรกก็คือระยะทางนะครับก็คือสัญลักษณ์ก็คือตัว S นะครับระยะทางก็คือตัว S นะครับ ซึ่ง เราจะดูช่วงจุดที่ แปดจุดห้า กับ ห้าจุดห้า นะครับตรงนี้เป็นช่วงที่อัตราเร็วสูงสุดนะครับระยะมันได้มากที่สุดนะครับ เราก็จะเอา แปดจุดห้า ลบด้วย ห้าจุดห้า นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ระยะทางเท่ากับ สาม เซนติเมตรนะครับตรงนี้เขาให้ระยะเป็นเซนติเมตรมานะครับ ทีนี้ เวลาในการเคลื่อนที่นะครับเวลา ทีนี้ช่วงจุดของเรา เราจะสังเกตเห็นนะครับตรงนี้ ช่วงจุดของเราตรงนี้ถึงตรงนี้ มันห่างกัน หนึ่งช่วงจุดนะครับฉะนั้นเวลาก็คือหนึ่งส่วนห้าสิบ วินาทีนะครับตรงนี้ก็คือตัว t ของเรานะครับเวลาก็คือตัว t ก็คือหนึ่งส่วนห้าสิบ วินาทีนะครับตรงนี้วินาทีนะครับ ทีนี้เขาให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับก็คือให้หา v เท่ากับ เท่าไหร่นะครับเราจะหาจาก สูตรนะครับ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะครับ ทีนี้เราก็รู้ค่ามันแล้วนะครับเราก็แทนลงไปแล้วนะครับ s ระยะทางนะครับเท่ากับ สามเซนนะครับก็ส่วนด้วย t นะครับก็คือหนึ่งส่วน ห้าสิบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คำนวณกันออกมาเลยนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับเราก็จะ กลับนะครับเศษเป็นส่วนนะครับขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับจากห้าสิบเราก็จะกลับขึ้นมาข้างบนนะครับเราก็จะได้เป็นสามคูณห้าสิบ ส่วนด้วยหนึ่งนะครับตรงนี้ ซึ่งสามคูณห้าสิบเท่ากับ หนึ่งร้อย ห้าสิบนะครับหารกับหนึ่งนะครับ ก็คือได้เท่าเดิมนะครับฉะนั้น เราจะได้อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรต่อ วินาทีนะครับตรงนี้ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่ หนึ่ง นะครับ ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ย ที่มีค่าสูงสุดนะครับ ของการเคลื่อนที่นี้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ต่อข้อที่หนึ่งครับ ครับข้อที่สิบนะครับ ในการทดลองปล่อยถุงทรายได้ตกแบบเสรี โดยลากแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาที่ความถี่ ห้าสิบ จุดต่อวินาที จุดบนแถบกระดาษปรากฏดังรูป ถ้าระยะระหว่างจุดที่เก้าถึงจุดที่สิบวัดได้ สามจุดแปด เซนติเมตร และระยะห่างจากจุดที่สิบถึงจุดที่สิบเอ็ดวัดได้ สี่จุดสอง เซนติเมตร ความเร็วที่จุดที่สิบจะมีค่าเป็นกี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็มาดูวิธีทำนะครับ ก็ วิธีทำนะครับ ก็จะคล้ายๆข้อที่ผ่านมานะครับ ครับจากโจทย์นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ อันแรกนะครับก็คือตัวของ ระยะนะครับ ตรงนี้เขาให้มานะครับ ตรงนี้เราจะหาเป็นการกระจัดนะครับ เนื่องจาก โจทย์เขาให้หาความเร็วนะครับ ตรงนี้ ก็คือตอนแรกเขาให้จุดที่ตรงนี้ครับ ระยะห่างจาก เก้าถึงสิบ นะครับ ตรงนี้เขาให้มาเท่ากับ สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ระยะแรกนะครับ ทีนี้ เขาให้ระยะที่สองคือจากสิบ จุดที่สิบนะครับ ถึงจุดที่สิบเอ็ดนะครับ เขาวัดได้ สี่จุดสองศูนย์ เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ครับ ตรงนี้สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือ จุดที่เก้าถึงจุดที่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ เราต้องรู้ก็คือ การกระจัดของมันนะครับ ก็คือ S นะครับ S ที่มีลูกศรนะครับ การกระจัดของเรานะครับ ก็จะนำเอา สามจุดแปด นะครับ ศูนย์ นะครับ บวกกับ สี่จุด สองศูนย์ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือการค่าของการกระจัดนะครับ เอามาบวกกันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เท่ากับ แปด เซนติเมตรนะครับ ทีนี้เราจะได้เท่ากับ แปด เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าเขาให้หน่วยเป็นเซนติเมตรมานะครับ ตรงนี้เราจะได้ แปด เซนติเมตรนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนการกระจัดนะครับ การกระจัดตัว S แดดของเราเนี่ยให้เป็นมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้ เราก็จะนำเอา จากเราจะเปลี่ยนจากเซนติเมตรนะครับ ให้กลายเป็นเมตรนะครับ เราก็จะนำเอา หนึ่งร้อยนะครับ ก็คือเอาหนึ่งร้อยมาหารนะครับ ก็คือ แปด หารด้วย หนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นการกระจัดของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์แปด เมตรนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ให้การกระจัดของเรา มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตรนะครับ ตรงนี้ ครับจากนั้นนะครับ เราก็มาดูเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ เราดูจาก เก้า ถึง สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันห่างกัน ส สอง ช่วงนะครับสองช่วงซึ่งแต่ละช่วงมันจะใช้เวลาหนึ่งส่วน ห้าสิบ วินาทีเหมือนกันนะครับช่วงนี้หนึ่งส่วนห้าสิบช่วงนี้หนึ่งส่วนห้าสิบนะครับฉะนั้นเวลา t ของเรา ก็นำมาบวกกันนะครับก็เท่ากับสองส่วนห้าสิบนะครับ วินาทีนะครับตรงนี้ ทีนี้ เขาให้หา เขาให้หานะครับตรงนี้ให้หาความเร็วที่จุดที่สิบนะครับ ก็คือ ให้หา v นะครับที่มีเวกเตอร์นะครับลูกศรนะครับ ความเร็วนะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราจะหาจาก สูตรนะครับก็คือ v เวกเตอร์นะครับเท่ากับระยะทาง ส่วนด้วยเวลานะครับตรงนี้ เราก็ทราบแล้วนะครับเราก็นำมา แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ การกระจัดของเรา v เวกเตอร์นะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตรนะครับ ส่วนด้วยเวลานะครับก็คือ สองส่วน ห้าสิบนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมข้อที่ผ่านมานะครับเราก็ บวกลบคูณหารกันออกมานะครับซึ่งเราก็จะได้นะครับ เราจะย้ายนะครับกับห้าสิบขึ้นไปคูณนะครับเราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณกับ ห้าสิบนะครับ หารด้วย สองนะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับเราก็คำนวณกันออกมาเลยนะครับตรงนี้ ศูนย์จุด ศูนย์แปด คูณห้าสิบนะครับตรงนี้ก็จะได้เท่ากับสี่นะครับฉะนั้นความเร็วของเรานะครับ v เวกเตอร์ของเราก็จะเท่ากับสี่ส่วนด้วยสองนะครับ ก็จะเท่ากับ ตรงนี้นะครับเราก็หารกันมาอีกก็จะได้เท่ากับสอง เมตรต่อวินาทีนะครับข้อนี้ ฉะนั้นข้อนี้นะครับ ความเร็วที่จุดที่สิบนะครับของเรา ความเร็วที่จุดที่สิบของเรานะครับก็จะเท่ากับ สองเมตรต่อวินาทีตรงนี้นะครับ ตอบสองเมตรต่อวินาทีครับ ครับต่อมานะครับเราก็มาดูกรณีที่วัตถุนะครับเคลื่อนที่ด้วย ความเร็วนะครับคงที่นะครับ จะได้นะครับตรงนี้เราจะหาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้นะครับจาก อัตราเร็วคูณกับเวลานะครับหรือเราจะได้ว่าสูตรเท่ากับ s เท่ากับ v คูณกับ t นะครับ สัญลักษณ์ s นะครับก็คือระยะทางที่เคลื่อนที่ได้นะครับมีหน่วยเป็นเมตรนะครับตรงนี้ v นะครับ ก็คืออัตราเร็วซึ่ง คงที่นะครับตรงนี้มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ อันต่อมานะครับก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับมีหน่วยเป็น วินาทีนะครับสัญลักษณ์ตัว t นะครับตรงนี้คือเวลานะครับ อันนี้เราต้องจำให้ได้นะครับ ครับก็มาดู เข้ามาดูข้อที่สิบเอ็ดเลยนะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วคงตัว สิบห้า เมตรต่อวินาที เป็นเวลานาน หกสิบ วินาที ระยะทางที่รถยนต์คันนี้เคลื่อนที่ได้จะมีขนาดเท่ากับ ข้อใดต่อไปนี้นะครับ ก็มาดู วิธี ทำนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ เราก็มาดูสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับ อันแรกนะครับก็คือเขากำหนดอัตราเร็วคงตัวมาให้นะครับ ตรงนี้ อัตราเร็วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อัตราเร็วสัญลักษณ์ก็คือตัว v นะครับ เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้ สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้โจทย์เขาบอกต่อนะครับ ก็คือ เป็นเวลา หกสิบ วิ เวลาก็คือสัญลักษณ์คือตัว t นะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์ก็คือตัว t นะครับ แล้วก็ t เรานะครับ เวลาเท่ากับ หกสิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เขาถามหา ระยะทางของรถยนต์คันนี้จะเคลื่อนที่ได้ขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือเขาให้หา s นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะหาจาก สูตรนะครับ ก็คือ สูตรนี้นะครับ เราจะหาจากสูตรนี้ก็คือ s เท่ากับ v คูณกับ t นะครับ ตรงนี้ ก็คือ s เท่ากับ v คูณกับ t นะครับ แล้วก็ แทนค่าลงไปเลยนะครับ เราจะได้ s นะครับ ระยะทางเท่ากับ v ก็คือ อัตราเร็วนะครับ ก็เท่ากับตรงนี้นะครับ สิบห้า นะครับ เราก็แทนลงไปนะครับ คูณอยู่กับ t นะครับ คูณอยู่กับ t ก็คือ หกสิบ วินะครับ เวลานะครับ เวลาเท่ากับ หกสิบ วินะครับ ฉะนั้น ระยะทางของเราก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อย เมตรนะครับ ข้อนี้ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่ สี่ นะครับ ครับข้อที่ สิบสอง นะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วคงตัว สิบห้า เมตรต่อวินาที นานเท่าใดจึงจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ก็มาดู วิธี ทำกันเลยนะครับ ก็เริ่มจาก จากโจทย์นะครับ ก็มาดูสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับ อันแรกนะครับก็คืออัตราเร็วคงตัวนะครับ อัตราเร็วก็คือตัว v นะครับ ตรงนี้เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ทีนี้เขาถามว่านานเท่าใดนะครับ นานเท่าใดตรงนี้ก็คือเขาให้หา หาตัวของ เวลานะครับ ตรงนี้ก็คือตัว t นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ จึงจะเคลื่อนที่ได้ระยะ ตรงนี้ขอให้ระยะมานะครับ ระยะทางก็คือตัว s นะครับ ระยะทางตัว s เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ตรงนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ทีนี้เขาถามหาเวลานะครับเราก็จะหาจาก สูตรนะครับ ซึ่งจะเป็นสูตรเดิมนะครับก็คือ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะครับ ทีนี้ เราจะหาตัว t นะครับซึ่งมันอยู่ข้างล่าง ตรงนี้นะครับซึ่งมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะย้ายสมการนะครับตรงนี้ เราจะย้ายจาก t นะครับซึ่งมัน หารอยู่นะครับเราจะย้ายขึ้นไป คูณข้างบนนะครับเราจะย้าย t กับ v นะครับตรงนี้สลับกันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ t นะครับ t ก็จะเท่ากับ s ส่วนด้วย v นะครับตรงนี้ อันนี้จำไว้ด้วยนะครับก็คือถ้าเราจะหา จะหาเวลานะครับเวลา เราจะหา t นะครับ เราก็จะหาจาก s ส่วนด้วย v นะครับก็คือเอาระยะทางส่วนด้วยความเร็วนั่นเองนะครับ เอาระยะทางส่วนด้วยความเร็วนะครับ ก็จะได้เท่ากับเราก็จะแทนค่าลงไปนะครับระยะทาง s ของเราเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับส่วนด้วย อัตราเร็วนะครับก็คือ สิบห้านะครับตรงนี้สิบห้า ฉะนั้น t ของเรานะครับเวลา เราจะใช้เวลาทั้งหมดนะครับก็เราก็หารกันออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราจะใช้เวลาทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับฉะนั้นเราจะตอบข้อที่ สามครับ ครับก็ต่อมานะครับข้อที่สิบสามนะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย เก้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง จากเมือง A ไป B ซึ่งอยู่ห่างกันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต้องใช้เวลา เดินทางกี่ชั่วโมงจึงจะถึงเมือง B นะครับ ก็มาดู วิธี ทำกันเลยนะครับก็เริ่ม จากโจทย์นะครับก็มาดูสิ่งที่โจทย์นะครับกำหนดมาให้นะครับอันแรกนะครับเขากำหนดมาให้ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับตรงนี้ สัญลักษณ์ก็คือตัว v นะครับเท่ากับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงนะครับตรงนี้ ทีนี้อันต่อมานะครับสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับก็คือ ระยะห่างนะครับตรงนี้ระยะห่างก็คือระยะทางจากเมือง A ไป B นะครับ เราจะแทนด้วยตัว S นะครับระยะทางนะครับก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เขาถามนะครับ ก็คือเราจะใช้เวลาเดินทาง กี่ชั่วโมงจึงจะถึงเมือง B นะครับก็คือเขาให้หา ตัวของเวลานะครับก็คือตัว T นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะหาจาก สูตรนะครับเหมือนข้อเมื่อกี้เลยครับเราจะหาจากสูตร t นะครับเวลาเรานะครับเราจะหาจาก ระยะทางนะครับก็คือตัว s ส่วนด้วยอัตราเร็วนะครับตรงนี้ก็ง่ายๆครับแทนลงไปเลยนะครับ ก็ระยะทางของเรานะครับ s ของเราก็เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ หารด้วย v นะครับก็คืออัตราเร็วนะครับก็คือ เก้าสิบนะครับ แล้วก็หารกันออกมานะครับฉะนั้นเราก็จะได้เวลาเท่ากับสาม ชั่วโมงนะครับตรงนี้สามชั่วโมง ฉะนั้นเราก็จะใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมงนะครับจากเมือง A ไป B นะครับฉะนั้นเราจะตอบข้อที่ สามครับ ครับข้อต่อมานะครับข้อที่สิบสี่นะครับ จากข้อที่ผ่านมาถ้าออกเดินทางจากเมือง A เวลา สิบสามนาฬิกาจะถึงเมือง B เป็นเวลานานเท่าไหร่นะครับ ก็ข้อที่ผ่านมานะครับ เราใช้เวลาจากเมือง A ไป B นะครับจาก A ไป B นะครับตรงนี้ เราใช้เวลาทั้งหมดเท่ากับ สามชั่วโมงนะครับ ฉะนั้น ข้อนี้เขาถามถ้าเราออกเวลา สิบสาม นาฬิกานะครับ เราจะใช้ไปถึง เราจะใช้เวลาไปถึงเมือง B นานเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็บวกเพิ่มไปอีกสามชั่วโมงครับถ้าเริ่มจาก สิบสามนาฬิกานะครับเพิ่มไปอีกสามชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็นสิบสี่นะครับ จุดศูนย์ศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเป็น สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นะครับเพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับตรงนี้ซึ่งมันจะครบ สามชั่วโมงแล้วนะครับฉะนั้น ถ้าเราออกเดินทางเวลา สิบสามนาฬิกาเราจะถึงเมือง B นะครับ เป็นเวลาก็คือ สิบหกนาฬิกานะครับฉะนั้นเราจะตอบข้อที่สามครับ ครับข้อที่สิบห้านะครับ รถยนต์คันหนึ่งแล่นด้วยอัตราเร็วคงตัว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางรถยนต์คันนี้แล่นได้ ในเวลา หก นาทีเป็นตามข้อใดนะครับ ก็มาดู วิธีทำกันเลยนะครับก็ จากโจทย์นะครับ มาดูสิ่งที่เขากำหนดให้นะครับ อันแรกนะครับก็คือ อัตราเร็วนะครับตรงนี้อัตราเร็วของรถนะครับคงตัวนะครับก็คือ ตรงนี้อัตราเร็วสัญลักษณ์ก็คือตัว v นะครับเท่ากับ สามสิบ กิโลเมตร ต่อ ต่อชั่วโมงนะครับตรงนี้ ทีนี้ เขาถามหานะครับเขาถามหา ระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้นะครับตรงนี้ก็คือเขาให้หา ระยะทางนะครับสัญลักษณ์ก็คือตัว S นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับโดยเขากำหนดเวลานะครับก็คือตัว t นะครับเวลาก็คือ t มาให้เท่ากับ หกนาทีนะครับตรงนี้ หกนาทีนะครับ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนหกนาทีให้เป็นชั่วโมงนะครับตรงนี้ เราจะเปลี่ยนหกนาทีให้เป็นชั่วโมงนะครับ เราก็จะนำเอา หกส่วนด้วย หกสิบนะครับ หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น ชั่วโมงนะครับหารกันออกมาแล้วจะได้เป็นชั่วโมงนะครับซึ่งเราจะได้เวลา t นะครับเวลาของเราจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ชั่วโมงนะครับตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ชั่วโมงนะครับอันนี้คือเวลานะครับ ฉะนั้นเขาให้หาระยะทางนะครับตรงนี้ ก็คือหาจาก จากสูตรนะครับก็คือ s เท่ากับ v คูณกับ t นะครับง่ายๆนะครับตรงนี้ ก็คือ เราจะได้ ระยะทางนะครับก็คือตัว s นะครับเท่ากับ v นะครับก็คือสามสิบ คูณอยู่กับเวลานะครับก็คือตัว t นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งคูณกันออกมานะครับเราก็จะได้เท่ากับ สาม กิโลเมตรนะครับข้อนี้ คูณกันออกมาได้เท่ากับสามกิโลเมตรนะครับฉะนั้นเราจะตอบข้อที่ สามครับ ครับก็มาดูข้อที่สิบหกนะครับ เพราะว่าเต่าตัวหนึ่งนะครับ เดินเป็นเส้นตรงด้วยอัตราเร็ว คงตัว สามสิบเซนติเมตรต่อ นาทีจงหาว่าเต่าตัวนี้จะเดินได้ไกลกี่เมตร เมื่อเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมงนะครับ ครับก็มาดู วิธีทำนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ เริ่มต้นนะครับเขากำหนดสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับก็คืออัตราเร็วนะครับตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ก็คือตัว v นะครับ ตรงนี้เท่ากับ สามสิบเซนติเมตรต่อ นาทีนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับก็ถามว่าจงหาว่าเต่า ตัวนี้นะครับจะเดินได้ไกล กี่เมตรนะครับ ซึ่งก็คือเขาให้หา ระยะทางสัญลักษณ์ก็คือตัว s นะครับเท่ากับ เท่าไหร่นะครับตรงนี้ ทีนี้เขากำหนดมาให้นะครับก็คือเมื่อเวลาผ่านไป สี่ชั่วโมงนะครับก็คือเขาให้เวลามาก็คือตัว t นะครับสัญลักษณ์ก็คือตัว t เท่ากับ สี่ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็น นาทีนะครับ ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนให้เป็นนาทีนะครับ ก็คือเราจะเอา สี่สิบ คูณกับ หกสิบ นะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นนาทีนะครับ ก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เราก็จะหา นะครับ ก็คือจากสูตรนะครับ ตรงนี้เขาให้หา ระยะทางที่เต่าเดินได้ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็หาจากสูตร S เท่ากับ V คูณกับ T นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะได้ระยะทางนะครับ เท่ากับอัตราเร็วนะครับ ก็คือ สามสิบ นะครับ คูณอยู่กับ T นะครับ ก็คือเวลา สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะได้ระยะทางที่เต่าเดินได้ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ เซนติเมตรนะครับ ทีนี้ในโจทย์ของเรานะครับ เขากำหนดให้นะครับ ให้ตอบเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ ทีนี้ เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือ ระยะจาก เจ็ดพันสองร้อย เซนติเมตรนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นเมตรนะครับ ก็คือ ง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะเอา หนึ่งร้อย มาหารนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ หารกันออกมานะครับ ซึ่งเราก็จะได้ระยะทางนะครับ ที่เต่าเดินได้นะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ ตรงนี้ ดังนั้นนะครับ ระยะทางที่เต่าเดินได้ก็คือ S นะครับ จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือเวลาที่เต่า เดินได้ภายใน สี่ ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นเราจะตอบข้อที่ สี่ นะครับ ข้อนี้